สวัสดีครับ PCY Auto Part หรือปฐมปอเจริญยนต์นะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนี่เลย กันชน แต่งต่างๆนานาเราอ้าว น้องกี้มาทำอะไรตรงนี้จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ เห็นสวยดีค่ะ ก็เลยอยากลองนั่งบ้าง
อะไรสวยๆไปนั่งหมดเลยเนาะ
เอ้ย
ของซื้อของขายลูกอ่ะ
และนี่คืออะไรอะคะ
นี่มันก็คือกันชนโทโมฮอคชื่อของมันก็คือโทโมฮอค
ชื่อก็น่าซื้อแล้วนะ
ใช่แล้ว
แล้วทำไมมันมีหลายไซส์อะไรขนาดนี้คะ ให้เลือกเยอะมากเลยเนี่ย
ก็เพราะว่าอันนี้เอาไว้ ใส่กับหลายๆรุ่นได้สำหรับคนที่เขาเบื่อที่จะมีรถหน้าเดิมๆนะ
อ๋อ เบื่อเบื่อหน้าเดิม
ใช่ก็มาเปลี่ยนกันชนเป็น
อ๋อ
ตามขนาดพวกนี้ได้เลยนะครับ
แล้วแต่ละไซส์ได้แต่ละรุ่นแบบเฉพาะรุ่นเลยใช่ไหมคะ
เราไม่ fix ตัวนี้อยากจะใส่รุ่นอะไรก็ได้ขอแค่ขนาดพอใจนะก็ติดได้เลย
อ๋อ ชอบขนาดไหนก็เลือกขนาดนั้นนะคะ ชอบใหญ่ก็เลือกขนาดใหญ่นะคะ
อย่างกี้นี่ต้องตัวหลัง
ไม่เอาอ่ะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ชอบขนาดเล็กก็ชอบไซส์ใหญ่ๆ ข้างหน้า
<laughs> ข้างหน้านะนี่ก็คือกันชนโทโมฮอคส่วน ด้านนี้เป็น FRR นะครับ แบบเล็กแบบใหญ่ก็เอาไป
อ๋อ อันนี้มีแค่สองแบบ
ใช่แล้วก็เอาไปแต่งกับรถรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ FRR ก็ได้นะครับ
โห
แค่คุณพอใจกับขนาดนะครับอันนี้กันชนเจ็ต ชื่อของมันก็คือเจ็ตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครตั้งเนาะแต่เขาเรียกกันว่ากันชนเจ็ตเหมือนกัน้
โอ
มีหลายขนาดเหมือนกันนะครับ
นี่นั่งได้ใช่ไหมคะ
นั่งได้
ของเขาแข็งแรงจริง นี่ขนาดน้ำหนักขึ้นอ่ะ
ใช่
ยังนั่งได้เลยค่ะ
นะแล้วก็
แล้วนี่นะคะ แล้วนี่
อันนี้เป็นแบบ Japan Style
โอ้ชื่อแบบญี่ปุ่น ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์ของเขาแข็งแรงหรือเปล่าแล้วนั่งอุ้ยเนี่ยเหมือนจะแข็ง
ใส่ นะอะไรสวยนี่นั่งหมดเลยนะ เป็นไง
อันนี้แข็งแรงก็ชอบอะไรแข็งแข็ง
ชอบซื้อไปเลยเพราะว่าของเราถูกแสนถูกนะ
จริงอ่ะสวยๆแบบนี้ถูกเหรอคะ
กินข้าวเย็นกับพี่เย็นนี้อาจจะแพงกว่ากันชนตัวนี้ก็ได้
โอ้โห เรียกว่าของสวยๆจะมีแต่แค่ราคาแพงๆ
ที่นี่ทั้งถูกทั้งดีทั้งมีคุณภาพเข้ามาติดต่อกันได้ถูกและดีมีคุณภาพที่เดียวจบครบทุกสิ่งส่งให้ทั่วประเทศฝากร้านไว้ด้วยละกันนี่ตรงนี้ติดต่อกันเข้ามาตรงนี้
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ
ชอบมากเลยนะชี้ตรงนี้นี่ที่อยู่ไงที่อยู่
ติดต่อเข้ามาที่อยู่เดี๋ยวเขาจะใส่
อ่ะฮะ ไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ